ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เทศกาลธรรมดา พระศาสนาจักรให้เราฉลองเทิดทูนไม้กางเขน ของพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร พระองค์เปรียบเทียบให้เราเห็นในอดีต ว่าโมเสสยกรูปงูขึ้นในถิ่นทุรกันดาร เพื่อช่วยรักษาชาวยิวที่บ่นว่าพระเจ้า เมื่อถูกงูกัดแล้ว เขาสำนึกผิดและขอโทษต่อพระองค์ เขามองดูรูปงู แล้วก็ได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติ พี่น้องครับ ไม่ใช่รูปงูที่รักษาเขา แต่เป็นความรักของพระเป็นเจ้าต่างหาก ดังนั้นในปัจจุบันนี้คนที่ทำบาปก็เหมือนถูกงูกัด เขาต้องมาหาพระองค์เพื่อรับการรักษา พระเยซูเจ้ามีฤทธิ์อำนาจยกบาปของมนุษย์ เพราะพระองค์รักเขาและปรารถนาให้การเดินทางของเขาบรรลุถึงดินแดนแห่งพระเจ้าสัญญา เราคริสตชนฉลองการเทิดทูนกางเขนของพระเยซูเจ้า เพราะกางเขนของพระองค์เป็นเครื่องหมายของความรักสุดพรรณนาที่ไม่มีใครทำได้ขนาดนี้นะครับ อันที่สองก็คือเป็นการเชื้อเชิญเราให้ตรึงตนเองอีกด้านหนึ่งของไม้กางเขนเหมือนพระองค์ และประการที่สามก็คือ กางเขนเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่กว่า อันยิ่งใหญ่ว่าถ้าเราตรึงกับพระองค์เราจะได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ด้วย ในชีวิตเราเราเผชิญปัญหาร้อยแปดพันชนิดพี่น้อง แต่เราต้องเชื่อว่าพระเยซูเจ้าอยู่กับเราเสมอ เพราะพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นเอมมานูเอล พระเจ้าประทับอยู่กับเรา เราต่างเชื่อว่าไม่มีไม้กางเขนใด คือความทุกข์ยากลำบากนี่นะ ที่ไม่มีพระเยซูเจ้า อยู่ดูแลเรา ในเวลาเดียวกันก็ไม่มีพระเยซูเจ้าที่ปราศจากไม้กางเขน นั่นคือเมื่อเลือกเดินตามพระคริสต์เจ้าแล้ว เราต้องพร้อมที่จะพบกับความทุกข์ยากลำบาก ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์